สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Blue Archive นะครับ ในคลิปนี้จะไปลงแกนเลดบอสออสนะครับ เกราะแดง ตัวสุดท้ายแล้วนะ มาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้ผมจะขอแบ่งเป็น2ทีมนะครับ เพื่อ มันทำแต้มได้สูงกว่า บวกกับมันง่ายกว่า คือมัน พูดง่ายๆมันประสาทแดกน้อยกว่านะ ทีมแรกที่ใช้ก็ตามนี้เลยนะครับ ลุยกันเลย จุดประสงค์ของทีมแรกคือเคลียร์เสาแรกให้เร็วที่สุด มีแค่นั้นนะครับ แล้วก็รับ damage บอสอีกนิดหน่อย
ここはある程度片付いた。
มาถึงนะครับ
よいしょー。
ก็ ยัดเลยครับ
いらない。
พิเศษชุบไว้น้ำ ลดคอร์สให้อาซึสะนะฮะ
とりあえずこれで楽になる親友
ก็อาซึสะ กับชิโรโกะ ทำลายเสาแรกทิ้งนะครับ ทีนี้สังเกตว่าถ้าบอสยิงมา ตรงนี้
力が
แล้วผมก็กดยอมแพ้นะ
これ以上。水たも少しお散歩したかったな。
แล้วก็ไปทีมที่2เลยครับ ทีนี้ทีมที่2ผมต้องยืม พิเศษเพื่อนแหละ เพราะว่าใช้ไปในทีมแรกแล้วนะ ลืมพิเศษ ว่ายน้ำนะยืมมา ครับ
日差しがポカポカ。次は
damage หลักอารุนะ ไปครับ มาถึงก็ใช้ skill ของพิเศษก่อนนะ ตามด้วยโฮชิโนะ
この辺に。
แล้วก็รอ
どう
ให้อารุยิง skill พื้นฐานไปปึ้งหนึ่งเสร็จแล้วก็ใช้ skill EX ตามนะครับ
びっくりしましたか？
จากนั้นวน skill ด้วยการเอาอาโกะโยนให้อารุนะ แล้วก็
これが
ใช้ skill ชิเซเลยนะครับ
はずだけど。
ก็ วน skill อีกนะครับ เอาฮิมาริโยนให้อารุอีก
興味深い結果ですね。
แล้วก็รอให้อารุเข้าระยะโฮชิโนะจะได้ buff แล้วก็ยิง UX ใส่เลยนะ ตรงนี้รอ
びっくりしました。
พักหนึ่งนะครับ แล้วก็วน skill ด้วยการใช้ skill โฮชิโนะตามด้วย
楽しい。
skill ชิเซนะ แต่ตรงนี้รอคอร์สแป๊บหนึ่งนะครับ
とりあえず、
แล้วค่อยบัฟ
分析完了。
ให้อารุนะ
弱点はこの感じです。
แล้วก็ยิงนะครับ
こんなのはどうかな。
ตรงจุดนี้จะเป็นจุดวัดใจอย่างหนึ่งคือถ้ามันไม่คลีแบบนี้นะครับ
ありがとう。
คลีได้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมรีไปรันที่ผมจะผ่านแล้วกัน
こんなのはどうかな。
興味深い結果ですね。
うん。悪くないサポート。
とりあえず、
これが権力よ。
びっくりしました。
もっと気楽に。持ってたはずだけど。あ、
あとはお任せしますね。
入団。
興味深い結果ですね。
これが権力よ。こんなのはどうかな。
びっくりしました。これがビッグのもてなしってやつ。
持ってたはずだけど。
分析完了。弱点は把握済みです。ここを少し補強しておきましょう。
รันนี้น่าจะผ่านแล้ว แต่ผมจริงๆมันทำได้ดีกว่านี้นะครับ แต่ผมไม่เอาแล้วพอแล้ว <laughs> คือมันต้องรอให้คลีแบบ ออกจริงๆจังๆแล้วมันจะจบได้ใน
思い知ったか。
ก่อนหน้านี้ มันจะบอสจะตายตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะครับแต่ผมโอเคผมพอแล้ว รีหารันแบบนั้นนะคือ ใช้เวลานานมากก็ขี้เกียจบอกเลยตามตรงว่าขี้เกียจนะครับ ก็ จบกันไปนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ